ดีกลครัน่น่ดันีอรับาียวชปวิชีวิตนึ่งงานแปุญมาไ่ถอนขึ้นไนถึงยังตอนเช้าบาน้อยนนี้ลูกพี่หอาชยานหักน่อยลังอ้ไปเลยน่าดเววเยเาีกับ้าง้บเียยานไม่ยอมล้อไม่ชันี่เ แม่ควมเราเาหรหาล่อยหันจ้งเวียนอยู่นี่ันได้นะอยู่นี่เงินเฮาแม่ขาดเช่าพันเงินเฮากินเช็ดช้ำแมขาดช่าพัดเท้าเ้าเงินเา

แต่ว่าบ่ให่นแต่มือันกังเว้นมือโหมันโอเว่ะไปีิมาหาวงซิวกสิเนี่มือกันมือเริ่ีอเริ่มแต่มันนี้ไปลยเนาะเนี่ยมือเริ่มที่เจาเพราะว่าเาบ่ให้แต่มือโฮมันกัเว้นนะ คือเลสได้เลสเปลี่ยนอเียงเลเขาแหละใชเลเขาและเียงื่เขาเ็นเขานก่าปเจ้าวาตัวเองไม่สองพันดันั้นเดียลุงมานลุงมาหน่นนี้ลิทิหมดแล้วเวฉันบอกว่าป่านมากผบางคนไปหาสันได้เงินสองแสนแล้เราะีแทงนายเอเลเมื่อเลาเนี่ย้านไห เป็นนั่น่ะะวีเเขาลง้ลุนอันนั้นได้เยอไปเขา้ยายันงลินก็ซื้อใจลนะอย่างอย่างสิบพันหมดเขาชิบมากสามหาสอบอแล้วตะนีไปหากัพ่อเชียร์ร้องชมรักเอาผู้นั่นวงสองแนผ้าเขตเฮาน่เอาสองแนอยางเอาเลยเอานมน่งาอญหานกางนหนึงเขาเลย หารันนันนึงัาอยาัยังก็ชีหาวงสามมากอยูใชว่ามากเ่บุกได้ยน้องห่าแต่เมือบุกเข้าบ้านเาก็ยังได้ร่ะเิ่

มาตหนึ่งสิบ